บรรยากาศตลอดแนวชายแดนไทยกัมพูชาในวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กลายเป็นที่จับตามองของทั้งสองประเทศ รวมไปถึงนานาชาติเมื่อเกิดกระแสข่าวว่ากองทัพกัมพูชาได้จัดกำลังพลจำนวนมากนอนปักหลักเฝ้าแนวรั้วชายแดน และในขณะเดียวกันกองทัพกัมพูชาก็ยังได้มีการแสดงศักยภาพด้านเทคโนโลยีทางทหาร โดยเฉพาะการนำโดรนโจมตีหรือที่ถูกเรียกกันว่า โดรนสังหาร ออกมาโชว์และทดสอบให้เห็นกันอย่างชัดเจน การเคลื่อนไหวในครั้งนี้ถูกตีความหลากหลาย ทั้งในมุมมองขององค์การสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนในประเทศ และในอีกด้านหนึ่งก็คือการส่งสัญญาณทางการเมืองและความมั่นคงไปยังประเทศเพื่อนบ้าน สิ่งที่น่าสนใจคือท่าทีของกัมพูชานั้นแสดงออกมาในลักษณะเชิงรุกอย่างต่อเนื่อง ในช่วงที่ผ่านมาได้มีความตึงเครียดตามแนวชายแดนอยู่เป็นระยะ การที่กองทัพเลือกจะจัดกำลังพลให้นอนปักหลักเฝ้าหน้ารั้วเหมือนการย้ำเตือนว่า พร้อมที่จะป้องกันและตอบโต้ทันทีหากเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน การแสดงออกเช่นนี้มีความหมายมากว่าการรักษาความสงบ เพราะสะท้อนถึงการส่งสารทางยุทธศาสตร์ที่ต้องการให้คู่แข่งหรือแม้แต่นานาชาติรับรู้ว่ากัมพูชามีกำลังและความพร้อมในทุกด้าน การทดสอบโดรนสังหารที่ถูกนำออกมาโชว์ในครั้งนี้ เป็นการสร้างกระแสที่ใหญ่ในสื่อและโซเชียลมีเดียภายในกัมพูชาเอง รวมถึงกลายเป็นข่าวร้อนในฝั่งไทยด้วย โดรนที่ใช้ในการทดสอบมีลักษณะคล้ายกับอากาศยานไร้คนขับขนาดกลาง ติดตั้งระบบตรวจจับเป้าหมายความสามารถในการบินในระดับสูงและต่ำได้ตามภารกิจ มีระบบควบคุมที่สามารถสั่งการจากระยะไกลได้หลายสิบกิโลเมตร และที่สำคัญคือการติดตั้งระเบิดขนาดเล็กหรือวัตถุระเบิดพิเศษที่สามารถโจมตีเป้าหมายได้อย่างแม่นยำ การสาธิตที่จัดขึ้นเป็นไปในเชิงแสดงแสนยานุภาพ เพื่อให้เห็นว่ากัมพูชาไม่ได้ล้าหลังในเรื่องเทคโนโลยีการรบสมัยใหม่ ในภาพที่ปรากฏออกมานั้นโดรนบินขึ้นจากฐานทัพที่อยู่ไม่ไกลจากชายแดน ก่อนจะทำการบินวนอยู่เหนือพื้นที่ทดสอบ แล้วทำการปล่อยวัตถุจำลองลงใส่เป้าหมายที่ถูกจัดเตรียมไว้ แรงระเบิดที่เกิดขึ้นทำให้เห็นชัดว่า แม้จะไม่ใช่อาวุธจริงแต่ก็สะท้อนถึงศักยภาพที่สามารถนำไปใช้ในสนามรบได้จริง ความแม่นยำและความรวดเร็วในการเข้าถึงเป้าหมายสร้างความประทับใจให้กับเจ้าหน้าที่และสื่อที่ได้เข้าร่วมชม การเคลื่อนไหวครั้งนี้ยังมีมิติทางการเมืองที่ซ่อนอยู่ ไม่ใช่แค่เรื่องการทดสอบเทคโนโลยี หากแต่ยังเป็นการส่งสัญญาณไปยังไทยในเชิงข่มขวัญ เพราะในช่วงหลายปีมานี้ความสัมพันธ์ของสองประเทศมีทั้งช่วงเวลาที่ดีและช่วงเวลาที่มีความตึงเครียด โดยเฉพาะในประเด็นเขตแดนและผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจ การที่กัมพูชาเลือกจัดกิจกรรมในวันดังกล่าวย่อมทำให้ไทยต้องเฝ้าระวังและประเมินสถานการณ์อย่างใกล้ชิด ในด้านของสังคมกัมพูชาเองการนำเสนอภาพกำลังพลที่นอนปักหลักเฝ้าหน้ารั้วชายแดนก็เป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนภายในประเทศ ว่ารัฐบาลและกองทัพไม่ได้ปล่อยปละละเลย แต่กลับให้ความสำคัญกับความมั่นคงและความปลอดภัยของชาติ การจัดกำลังในลักษณะนี้ทำให้ประชาชนรู้สึกว่าประเทศมีความพร้อมที่จะป้องกันภัยคุกคามที่อาจเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ ขณะเดียวกันสิ่งที่ทำให้ผู้คนพูดถึงกันมากคือภาพเปรียบเทียบระหว่างทหารที่นอนปักหลักตามแนวรั้วกับการบินโชว์ของโดรนสังหาร สื่อกัมพูชาและโซเชียลมีเดียหลายช่องทางนำมาเสนอในลักษณะขององค์การยกย่องว่าประเทศกัมพูชาก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ขององค์การป้องกันตนเองที่ผสมผสานทั้งกำลังพลแบบดั้งเดิมกับเทคโนโลยีทันสมัย การใช้สัญลักษณ์นี้ถือว่ามีความหมายทางจิตวิทยาสูง และยังสร้างภาพลักษณ์ของความแข็งแกร่งและความทันสมัยไปพร้อมกัน การทดสอบในครั้งนี้ยังทำให้เกิดการถกเถียงในเวทีระหว่างประเทศว่ากัมพูชากำลังพยายามสร้างสมดุลอำนาจใหม่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือไม่ เนื่องจากการมีเทคโนโลยีโดรนโจมตีถือว่าเป็นเครื่องมือที่ทรงพลัง แม้จะไม่สามารถเทียบชั้นกับประเทศที่มีอาวุธล้ำสมัยมากกว่า แต่ก็ถือเป็นการยกระดับขีดความสามารถของกัมพูชาไปอีกขั้น นักวิเคราะห์บางรายมองว่าเป็นกลยุทธ์การสร้างภาพ เพื่อใช้ในการเจรจาทางการเมืองและการทูตมากกว่าการใช้งานจริงในสนามรบ ในมุมของไทยเองเหตุการณ์นี้ถูกติดตามอย่างใกล้ชิด เจ้าหน้าที่ความมั่นคงไทยหลายฝ่ายออกมาให้ข้อมูลว่ากำลังมีการประเมินสถานการณ์อย่างรอบคอบ และมีการเตรียมการรองรับทุกความเป็นไปได้ แม้จะไม่มีการเคลื่อนไหวในเชิงตอบโต้โดยตรง แต่ก็มีการเฝ้าระวังเข้มข้นตามแนวชายแดน การข่าวจากพื้นที่รายงานว่าประชาชนฝั่งไทยที่อยู่ใกล้เขตแดนก็มีความกังวลต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้น เพราะการที่กัมพูชาแสดงแสนยานุภาพเช่นนี้ทำให้เกิดความรู้สึกไม่มั่นคงในชีวิตประจำวัน ในอีกมุมหนึ่งการใช้โดรนในเชิงการทหารกำลังกลายเป็นแนวโน้มสำคัญของโลก ประเทศขนาดเล็กหรือประเทศที่ไม่ได้มีงบประมาณด้านกลาโหมมหาศาลก็หันมาใช้โดรนเป็นเครื่องมือ เนื่องจากมีต้นทุนต่ำเมื่อเทียบกับการพัฒนาเครื่องบินรบหรือรถถังขนาดใหญ่ แต่สามารถสร้างความเสียหายแก่ฝ่ายตรงข้ามได้อย่างมีนัยสำคัญ กัมพูชาเองก็มองเห็นจุดนี้และพยายามนำมาประยุกต์ใช้เพื่อยกระดับกองทัพของตน บรรยากาศโดยรอบพื้นที่จัดการทดสอบเต็มไปด้วยความตื่นเต้นและเข้มข้น สื่อมวลชนหลายสำนักทั้งในและต่างประเทศได้รับอนุญาตให้เข้าร่วมสังเกตการณ์ การนำเสนอข่าวในลักษณะถ่ายทอดสดและการเผยแพร่ภาพถ่ายทำให้เรื่องนี้กลายเป็นประเด็นใหญ่ในทันที ภาพทหารยืนประจำการอย่างเข้มแข็งประกอบกับภาพโดรนโจมตีที่บินอยู่เหนือท้องฟ้า เป็นสิ่งที่ทำให้สังคมโลกได้เห็นกัมพูชาในภาพลักษณ์ใหม่ อีกด้านหนึ่งที่น่าจับตาคือผลกระทบต่อเศรษฐกิจและการเมืองภายในประเทศกัมพูชาเอง การสร้างภาพลักษณ์ทางทหารที่แข็งแกร่งอาจช่วยให้รัฐบาลได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นในช่วงเวลาที่เศรษฐกิจโลกกำลังเผชิญความไม่แน่นอน การที่ผู้นำสามารถนำเสนอความมั่นคงเป็นเครื่องมือสร้างศรัทธาได้ ทำให้สถานการณ์ในประเทศมีเสถียรภาพมากขึ้นในสายตาประชาชน แม้ในความจริงอาจจะยังมีปัญหาภายในอีกมากมาย เสียงสะท้อนจากประชาชนกัมพูชาบางส่วนแสดงออกว่ารู้สึกภูมิใจที่ประเทศมีศักยภาพทางการทหารที่ทันสมัย แต่ก็มีอีกส่วนที่ตั้งคำถามถึงความเหมาะสมขององค์การใช้งบประมาณด้านกลาโหมจำนวนมากในขณะที่ประชาชนยังมีปัญหาความยากจนและการพัฒนาเศรษฐกิจที่ไม่ทั่วถึง การทดสอบโดรนสังหารจึงไม่เพียงแต่เป็นเรื่องของความมั่นคง แต่ยังกลายเป็นประเด็นการถกเถียงทางสังคมภายในกัมพูชาเอง เมื่อพิจารณาในภาพรวมเหตุการณ์วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไม่ได้เป็นเพียงการทดสอบเทคโนโลยีทางทหาร แต่เป็นการส่งสัญญาณทางการเมือง การสร้างภาพลักษณ์และการขับเคลื่อนกลยุทธ์ทางจิตวิทยาที่มีผลต่อทั้งภายในประเทศและระหว่าง